สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาอัปเดตแล้วนะครับ อันนี้เป็น EP 2 เนาะอัปเดตในส่วนของเว็บไซต์ EVERVE ตัวนี้นะครับ ก็คือที่ผมเปิดเมื่อเช้าเนี่ย เดี๋ยวผมเปิดวิดีโอให้ดูนะครับ อันนี้ตัววิดีโอเมื่อเช้าเนี่ยผมเริ่มเปิดแอปนี้นะครับ โปรแกรมนี้เมื่อตอน8โมง43นะครับ อันนี้เป็นตัววิดีโอนะครับที่ผมบันทึกไว้เนาะทีนี้ณเวลาวันนี้นะครับ ตอนนี้เวลาเดียวกันเลยนะครับเวลาประเทศไทยนะตอนนี้นะครับก็คือนี่ครับ6โมงเอ้ย4โมง32นะครับ โดยเฉลี่ยก็คือเกือบ 8 ชั่วโมงอะนะครับ อีกประมาณ 10 นาทีเนี่ยก็ประมาณ 10 นาทีก็ครบ 8 ชั่วโมงพอดีเนาะ ประมาณ 7 ชั่วโมง 50 นาทีทำเงินไปเท่าไหร่ทุกคนมาดูตรงนี้กันนะครับนี่ มาดูที่เมนูนี้ครับนี่ตัว E เนี่ยนะครับคลิกมาดูกัน เนี่ยครับได้มาที่ 0.0934 ดอลลาร์นะครับ ถ้าคิดเป็นเงินไทย ถ้าคิดเป็นเงินไทยนะครับ ลองคิดคำนวณดูนะครับ 0.0934 เนาะ1ดอลลาร์ก็ประมาณ 32.4 บาทนะครับ ประมาณ 32 บาทเศษๆก็นี่เลยครับ 3 บาทนะครับ นี่คูณเข้าไปได้มา 3 บาทเนี่ยครับ ก็คือจาก 8 โมงกว่าถึงนี่แหละครับ ถึงที่ผมโชว์เมื่อกี้เนาะก็คือ 7 ชั่วโมง 50 นาที 7 ชั่วโมง 50 นาทีได้มา 3 บาท อันนี้แค่เบราว์เซอร์เดียวนะครับเบราว์เซอร์เดียว แต่ว่าอย่างที่ผมเคยนำเสนอไปเมื่อตอนก่อนหน้านี้นะครับ ในคลิปก่อนหน้านั้นก็คือ 1 คอมพิวเตอร์นะครับคอมพิวเตอร์ 1 เครื่องสามารถเปิดได้ถึง 8 เบราว์เซอร์พร้อมกันนะครับ นั่นก็แสดงว่าถ้า 1 เบราว์เซอร์8 ชั่วโมงได้เท่านี้นะครับ ถ้า 1 เบราว์เซอร์ 8 ชั่วโมงได้เท่านี้ เอ้ย เออ1เบราว์เซอร์ 8 ชั่วโมงได้เท่านี้ ถ้ามี 8 เบราว์เซอร์เราก็คูณ 8 เข้าไปนะครับ เนี่ยครับ 8 ชั่วโมง ถ้าเปิดทุกเบราว์เซอร์นะครับ เปิด 8 เบราว์เซอร์นะครับ จะได้อยู่ 24 บาท 8 ชั่วโมงได้ 24 บาท ถ้าเกิดวันหนึ่งเปิด 24 ชั่วโมงได้นะครับ ก็จะคูณ 3 เข้าไปอีก เนี่ยครับ ถ้าเปิด 24 ชั่วโมง 8 เบราว์เซอร์คอมตัวเดียวนะครับ จะได้อยู่ประมาณ 72 บาท อันนี้คือโดยประมาณนะครับ โดยประมาณจากที่ผมได้เปิดมาในช่วงของวันนี้นั่นเองนะครับ วิธีการทำยังไงนะครับ วิธีการสมัครก็อยู่ที่ลิงก์ใต้คลิปแล้วนะครับ แต่ว่าแนะนำว่าถ้าสมัครตัวนี้นะครับ ถ้าจะเล่นให้หลายเบราว์เซอร์ให้ได้เงินหลายบาทจริงๆเนี่ยต้องแนะนำว่าให้สมัครตัวไออินสตาแกรมหลายๆ ID นะครับ1เบราว์เซอร์ต่อ Instagram 1 ID แล้วก็ไอตัว Twitter อีก 1 ID นะครับ ก็คือหรือจะเอา Instagram แค่ ID เดียวก็ได้นะครับ ทั้ง 8 เบราว์เซอร์เลย แต่ว่าตัวไอ้ Twitter เนี่ยเบราว์เซอร์ละ 1 ID นะครับ ไม่งั้นเนี่ยไอ้ Twitter มันจะแบน แต่ว่าไม่ต้องห่วงนะครับ เราไม่ได้แบนจริง ๆ นะครับ เขาไม่ได้แบนเราจริง ๆ เราแค่ต้องกดยืนยัน OTP เข้าไปนะครับ แล้วเขาก็จะปลดล็อก ID ของเราให้เล่นได้ปกตินะครับ ถ้าจะให้แนะนำนะครับ ก็คือไปซื้อซิมมานะครับ ซื้อซิมมาเพื่อสมัครไอตัว อะไรล่ะ ตัว Instagram แล้วก็ตัว Twitter นะครับ ซื้อซิมมาเพื่อสมัครโดยเฉพาะเลยก็จะดีมากๆนะครับ ก็ซิมเดี๋ยวนี้มันราคาถูกนะครับ โดยเฉพาะบางครั้งบางทีเนี่ยเราไปเจอซิมที่เขาแจกฟรีด้วยซ้ำเอาซิมฟรีมาสมัคร 1 ID แต่ละ ID ได้เลยนะครับ เราจะได้ID ที่เยอะมากๆนะครับ แต่ว่าตัว EVERVE เนี่ยสมัครแค่บัญชีเดียวนะครับ EVERVE เว็บไซต์นี้นะครับ สมัครแค่ 1 บัญชี แต่ว่าให้สมัคร Instagram แล้วก็ Twitter นะครับ Twitter เนี่ยให้สมัครหลาย ID หน่อยนะครับ Instagram ความจริงแค่ ID เดียวก็ได้ แต่ว่า Twitter เนี่ยต้องหลาย ID มากๆนะครับ1เบราว์เซอร์ต่อ 1 ID ได้ก็จะดีมากๆเลย หรือถ้าจะให้ดีก็1เบราว์เซอร์ต่อ 2 ID Twitter เลยก็จะดีที่สุดเลยนะครับเนาะอ่ะสำหรับวันนี้ก็มีมาฝากเท่านี้นะครับ เดี๋ยวไปอัปเดตอีกที EP หน้านะครับ EP 2เอ้ย EP 3 ต่อไปอีกทีเนาะอันนี้แค่1เบราว์เซอร์นะครับได้ 3 บาทนะครับ โดยสรุปแล้ว1เบราว์เซอร์ได้มาอยู่ 3 บาทจากเวลาประมาณ 8 ชั่วโมงนะครับ ถ้าหลายเบราว์เซอร์ก็ได้เงินมากกว่านี้แน่นอนนะครับ